สวัสดีค่ะ มาพ้อกับจ๋าอีกแล้วค่ะ อยู่ในช่องเที่ยวไปกับจ๋า channel ค่ะ มื้อนี้จ๋าสิพาพี่พาน้องมาเลาะเก็บเห็ดเผิ้งหวานค่ะ มีสารพัดเห็ดเลยเด้อค่ะ ไปรอติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ครับ
มาพ้อแล้วจ้า เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหยัง เดี๋ยวมาลุ้นกัน อู้
โอ้ งาม
เห็ดผึ้งเขาดงจ้ะพี่น้อง
งามว่ะ
สวยมากเลยค่ะ ยังอ่อนๆ อยู่ นี่จ้ะ
โอ้
โอ้ สวยสวยสวย หมานจ้ะ ขนาดครับ หมานหมาน อันนี้เด้
ได้บ่นะ ก็อยู่กลางทางบ่มีคนเห็น
โอเค ได้อยู่จ้า นี่ค่ะ
ดอกแรกแหกหมาน
กลุ่มแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ มาเบิ่งกันเลยนี่
เปิดกล้องปุ๊บก็พ้อปั๊บเลยครับ
อันนี้เห็ดผึ้งหยังเอา
เห็ดผึ้งขาลาย
เห็ดผึ้งขาลาย สวยๆ เลยจ้า นี่เห็ดผึ้งหยังน้อนี่ อู้ มันคือเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วบ่เอาดอก นี่บ่เอา
ปล่อยไว้มันเกิดครับ
เห็ดผึ้งแดง นี่เห็ดผึ้งแดงเด้อจ้า
ครับ โอ้ โอ้ สวยเลย ดอกน้อย
ๆ จีมัน นี่ค่ะ แต่ทีละดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดกัน
เห็ดเกิดทีละดอก
บ่แม่นดอก เฮาฮู้ มันเซาเกิดแล้วเฮาจั่งฮู้ เห็ดผึ้งแดงจ้า มีดอกเดียว เห็ดผึ้งแดงขาขุนจ้า
ดอกงามๆ ครับ
จีมัน พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดผึ้งแดง ฮอยคนเหยียบจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงขาขุน
มันอยู่ใต้ใบตอง
นี่จ้ะ มันก็คือจั่งเห็ดผึ้งขามันเนาะ จะเอาไปแกงแล้วเด้อนี่
แซ่บครับ
แซ่บหวาน
หวานนี่บ่เคยกินดอกครับ เห็ดแบบนี้ แต่ว่าเอาไปกินเพิ่นว่าเห็ดผึ้ง
มันอยู่เทิงดง
เห็ดผึ้งนี่กินได้ทุกอย่าง ทุกชนิดว่าซั่นว่า ว่าแต่เฮ็ดให้มันสุก
<laughs> นี่จ้ะ หมู่นี้ได้หลายดอก คือเห็ดผึ้งขามใหญ่เนาะ นี่ค่ะ
ว้าว
พ้ออีกแล้วจ้า
งามๆ ครับ หมู่นี่หมู่หลายดอกเติบครับ
เห็ดผึ้งแดงขาขนจ้ะพี่น้อง มันเกิดหลายมื้อแล้วจ้าจั่งรู้ แต่ว่าจ้าก็ค้านกู้มัน จ้าไปคักรับจ้างเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ขึ้นมา โอ้ เสียดายหลายพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานมันออก นี่จ้ะ จักเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งหยัง แต่จ้าเอิ้นเห็ดผึ้งแดงขาขนเด้อจ้า เห็นปะ จ้ะ เราออกไปเลย นี่ค่ะ
ครับผม
เก็บมาไว้นี่ก่อน ถ่ายมาเรื่อย โอ้โห หมู่ข้างกันเด้อจ้ะนี่ หมู่เดียวกันกับบังหันนี่แหละ
ครับ ดอกบานแต่ว่าแข็งดีเด้อครับ เห็ดอันนี้
หวานหวานจ้ะ
หอมพร้อมเป็นกลิ่นเห็ด
มึงบอกเป็นหยังจ้ะ คือเอิ้นเห็ดผึ้งอันแดงขาขน ขามันเป็นขนเนี่ย เอิ้นตามลักษณะของเห็ดจ้ะ
บ่าวต้าก็หัวแต่เคยเห็น เห็ดผึ้ง มีเห็ดมีขน
มื้อนี้บ่มีคนเลย เมื่อวานนี่ โอ้โห ปานว่าไปเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ต
เมื่อวานพี่น้องเพิ่นมาแต่ไกล เพิ่นบ่ได้เห็ด เพิ่นเลยบ่มา
มาแต่เขาสวนกวางก็มาเนาะ เมื่อวานนี่ พี่น้องมาหลายจ้ะ แบบเห็ดออกเนาะ แล้วเพิ่นก็โทรเอิ้นกันมาน่ะ อันนี้มันเหี่ยวว่ะ
คนเตะมันเลย
แม่นบ่ แม่นตัว โอ้ มื้อนี้ได้หลายดอก โอ้ย ยุงแหม ได้ยินเสียงยุงบ่
ยุงหลายครับ บ่ได้แนวกันยุงมาพร้อมนะ
บ่ได้ใส่อันนั้นเนาะ โลชั่นกันยุงอันนี้ ยุงเยอะมาก เอานี่เด้
นี่ครับ
จ๋าทับ
โอ้ย สาวจ๋าบ่เห็นเห็ดนั่งทับเห็ด
โอ้ย กะเบิ่งสีมันแน่เนาะ คือใบไม้นี่เนาะ ฮือ เบิ่งเนี่ย มันจะทับหลายดอกแล้วบ่
หมู่ใหญ่ครับอันนี้ หลายดอกเติบครับ เป็น 10 ยุงก็เยอะจัง เบิ่งครับเพีย โอ้ หมู่เดียวพอแกงเลยเด้อครับ
สวยๆ เลยจ้ะ เอ้า <laughs> ดอกนี้บ่ทันได้เก็บ ว่าไป สวยๆ นี่จังเห็ดเผิ้งขามใหญ่เลยเนาะ
เนี่ย เพราะว่าถืกแล้วมันเป็นสี
ถืกแล้วเป็นสีขาม บ้านจ๋าเอิ้นเห็ดเผิ้งขาม
เบิ่งอัปเดตครับ เบิ่งกระต่าครับ
เครื่องกระต่าแล้ว
ได้หลายเติบแล้วครับ
ไปกันต่อ ดอกนี้คือเป็นจั่งซี้
ดอกนี้มัน
เอาบ่ บ่ดอกเนาะ
เอาบ่ ปล่อยไว้
เห็ดเผิ้งหวานอีกแล้วจ้า แต่นี่เป็นท้องสีน้ำตาล
เห็ดเผิ้งคือกันครับ
เห็ดเผิ้งคือกัน แต่บ่รู้ว่าเห็ดเผิ้งหยัง แต่พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่นี่ว่า
พุ่น คือเห็ดเผิ้งกันตับเต่าเนาะ
ท้องมันสีน้ำ ไอ้นั่น ยังก่อนหลังมันนั่น หน้ามันน่ะสีใบตอง มันเหลียวบ่เห็น
แต่เห็ดเผิ้งนี่ก็แซ่บเลยครับ หอม
นี่ค่ะ
ครับ
อวยมานี่อีกดอกหนึ่งจ้า
งาม
นี่จ้ะ ดอกงามๆ เลย อวยมาทางนี้อีกค่ะ อีกดอกหนึ่งจ้า
ศูนย์รวมเห็ดเผิ้งนะครับ อยู่นี่ครับ มีทุกอย่างเห็ดเผิ้ง แต่ว่าบ่รู้เบิดดอกครับว่าชื่อหยังแน่ครับ รู้แต่ว่าเป็นเห็ดเผิ้งแล้วกันครับ
มันมีหลายสีเนาะ เขี่ยแฮงโพด
เตียนดองอันนึง
ตีลังกาไว้
แต่ว่าหลังมันนี่เงาดีครับนี่ครับ เห็ดอันนี้ ดอกจีมันเนี่ยเงาเลย
คือจังเห็ดหลินจือเนาะ
สีคือจังใบตองเปียกนะครับ มันถ้าคนบ่สังเกต เพิ่นก็บ่เห็นครับ เมื่อวานนี้เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้ โอ้ สวย แดง ใต้ท้องแดงดี
ครับ นี่ค่ะ
สีสดใส <laughs> สีสันสดใสครับ คือเห็ดเผิ้งนกยูงนี่ครับ โอ้
ไข่เห็ดละโงก
นี่ไข่เดียว
เห็ดละโงกลง เก็บมันเหยียบ
ย่างวนไปวนมา
นี่ดอกเดียว เห็ดผึ้งแดงจ้า โอ้ เสียงยุงเนี่ย
ปลวกกิน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ดอกเดียวครับ
เอ้า
ปลวกกินซ้ำครับ โอ้ย
เอาแต่ดอก
ได้ดอกมัน ได้แล้วครับ
เห็ดผึ้งแดงจ้า เอา
สองดอก ผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งแดงครับ
จ้า
ดอกงามๆ ครับ ว้าว
ไปต่อค่ะ หัวซนกัน เอ้า ขามันคือเน่า เห็ดผึ้งอันนี้
ปลวกกินขามัน
เดี๋ยวจะส่ำนี้ละ
มาพ้อแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ เดี๋ยวเก็บไปให้สาวจ๋าปาดขาครับ นี่ครับ ดอกสวยๆ
เห็ดผึ้งน้อย นี่ละแกงแซ่บจ้ะ
ครับ ดอกสวยๆ ครับ นี่ครับ เบิ่งในกะต่าครับ อัปเดตครับ โอ้ เริ่มมีหลายชนิดแล้วเด้อครับ นี่ครับ ดอกบานมันครับ เห็ดผึ้งแดง
ตาเสือเนาะ ตาบ่เห็น
เอาดอกน้อยอยู่ข้างกันนะครับ แต่ผมบ่เห็นครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งแดงอีกแล้วครับ เดี๋ยวเก็บไปให้สาวจ๋าตัดขาครับ ไป ไปครับ จะปาดมือเจ้าของแล้วล่ะ
ปาดบ่ล่ะ
ครับ ปล่อยครับ
เห็ดผึ้งแดง โอ้ ขาก็เป็นเสียว
ปลวกกิน
หนอนกิน
ปลวกมักมันแซ่บ
นี่ดอกหนึ่ง
โอ้โห
หาล่างก็บ่เป็นเด้หาล่างก็บ่เน่า
ครับ นะครับ พอแล้วครับ โคกนี่เป็นเห็ดผึ้งแดงครับ <laughs> โคกเมื่อกี้อยู่ข้างกันแต่เกิดแต่เห็ดอันนั้นเลยครับ
เห็ดผึ้งแดงกันแต่ว่าขาขน
ครับ
อันนี้ขาเน่า
เน่าเป็นบางอันดอก ปล่อยครับ หมู่หนึ่งครับ นี่จะเป็นหมู่ ก็สวยๆ ครับ ทีแรกก็ว่ามันสิบ่มีเห็ด ก็เอาเก็บไปเก็บมาก็พอได้อยู่ครับ
ดอกบักใหญ่เด้
สวยๆ ดอกมันแข็งดีครับ แต่ขามันอยากเป็นปลวกกินครับ ครับ ครับเดี๋ยวครับ โอ้ สวยๆ ครับ มีแต่เห็ดผึ้งอ้อยต้อยเลยครับมื้อนี้
ผึ้งหวาน
เห็ดผึ้งหวานครับ
หลากสีสันจ้า
ครับผม ครับ พ้ออีกแล้วสองดอกครับ สวยๆ ครับ เห็ดผึ้งแดง ไปครับ
ว้าว จ้า
ครับ หมู่เดียวกัน หลายดอก ห้าหกดอก อยากอยู่ป่าฮกเนี่ยครับ
นี่หอยแมงกิน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขาเน่า
แต่ดอกหลายๆ คือปลวกกินมัน ครับ เห็ดละโงกก็มีครับ บัดนี้ เจ้าบาน สวยๆ อยู่ครับ ขาวจั๊วะ
นี่หอยแมงกินอะ
กัดขามัน บ่เป็นหยัง เอาดอกมันก็ได้ มันจุ่มเดียว
เอาละจ้ะพี่น้อง มาสรุปผลงานกันค่ะ นี่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งแดงขาขนเนาะค่ะเนาะ เกือบเต็มกะต่าอยู่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้จ๋านำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นะครับ เบิ่ง นี่ครับ สวยๆ ครับ